ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายทำนายทายทักด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมินไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าโอนเงินให้ใครนะครับโอเคมาเข้าเรื่องเนื้อหาดูดวงทำนายทายทักเสี่ยงทายกันวันนี้เลยนะครับเราก็จะมาดู random กันเช่นเคยนะครับโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะวันนี้ผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับนะครับซึ่งปกติจะใช้หนึ่งสำรับบ้างสองสำรับบ้างแล้วแต่เนื้อหานะครับซึ่งวันนี้จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับนะครับเราก็จะมาทำนาย random เสี่ยงทายกันนะในหัวข้อสบายๆเช่นเคยนะครับไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านนะครับการทำนายทายทักนี้ผมจะอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมนะทำนายไปตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคหัวข้อเสี่ยงทายวันนี้เราก็มาดูเรื่องสบายๆกันนะครับในหัวข้อที่ว่าคนน่ารักกำลังจะมาบอกรักคุณเออคนน่ารักกำลังจะมาบอกรักคุณ คนน่ารักคือใครจะมาบอกรักคุณอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับทำใจสบายๆผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ คนน่ารักกำลังจะมาบอกรักคุณคุณได้ไพ่ โอ้โหชัดแจ๋ว อ่าชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะเวลานี้เด็กถือถ้วย Page of Cups คนน่ารักที่จะมาบอกรักคุณมีโอกาสเป็นคนอายุน้อยกว่าเป็นคนที่เด็กกว่าแบบนี้เป็นคนที่หวานละมุนละไมนิสัยน่ารักเรียกว่าโอ้โหมีความอ่อนโยนน่าทนุถนอมกรุบกริบเลยแหละอะไรประมาณนี้คนคนนี้จะเข้ามาด้วยน้ำใสใจจริงมีโอกาสที่เขาหรือเธอจะชอบคุณอยู่นานแล้วไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดพลังงานรวมแบบนี้ความเด็กถือถ้วยบ่งบอกชัดเจนว่าเขาชอบคุณมานานแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเปิดเผยความในใจยังไม่มีโอกาสสารภาพรักแม้แต่นะแม้แต่เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณแล้วก็เก็บเงียบความในใจมาโดยตลอดแบบนี้เป็นไปได้เดี๋ยวเราจะมาขยายความกันว่าเขาใช่คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณหรือไม่หรือเป็นคนทางไกลหรือเป็นใครเออขอให้ไพ่ใบต่อไปช่วยขยายนะครับ เด็กถ้วยคนนี้จะเป็นใครเออจะเป็นคนทางใกล้ทางไกลหรือเป็นใครกันในชีวิตคุณ หรือจะเป็นคนใหม่เอี่ยมอ่าขอให้ไพ่บอกทีนะครับแล้วก็ โอ้โหสี่ไม้เท้าออกไวไปไหมเนี่ยเพิ่งจะใบที่สองได้สี่ไม้เท้าแล้วอ่ะ Four of Wands โอ้ ใบนี้เป็นไพ่การเฉลิมฉลองท่านที่ดูไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นประจำย่อมทราบดีว่าสี่ไม้เท้าคือซุ้มประตูแห่งการเฉลิมฉลองตามหน้าไพ่ตามภาพเลยนะครับตามตำราสากลว่าไว้เมื่อสี่ไม้เท้าปรากฏขึ้นมาความยินดีทั้งปวงกำลังจะเกิดขึ้นและแน่นอนที่ทราบกันดีนอกจากความเฉลิมฉลองด้านใดๆก็แล้วแต่ใบนี้ยังหมายถึงการเป็นไพ่แต่งงานซุ้มประตูวิวาห์การเฉลิมฉลองพิธีมั่นหมายพิธีมงคลสมรสอะไรแบบนี้เป็นการดีมากที่หยิบได้ใบนี้และวันนี้เหลือเชื่อเพิ่งจะใบที่สองได้สี่ไม้เท้าแล้วโอ้โหลุ้นเลยว่าใบต่อไปจะเป็นอะไร ใบนี้ออกมานะทำนายดีเลยว่าไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรก็แล้วแต่มีแนวโน้มที่คนน่ารักจะมาบอกรักคุณตามหัวข้อและมีแนวโน้มที่คุณจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ขึ้นมาในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชื่นชอบคุณหลายคนเป็นไปได้ในกรณีคุณคนโสดนะหรือจะไม่โสดก็แล้วแต่คนโสดถ้ามีคนมาชอบคุณก็ลองเลือกดูแล้วกันเอาตามใจชอบเลยนะตามความเหมาะสมเลยแต่ถ้าคุณไม่โสดระมัดระวังใจสักหน่อยเพราะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชื่นชอบเข้ามาปลื้มคุณระวังใจนะครับอย่าหวั่นไหวนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อประมาณนี้เลย ไม่ธรรมดาเพิ่งจะใบที่สองก็สี่ไม้เท้าแล้วโอ้โห พลังงานรุนแรงมากวันนี้นะครับโอ้พลังงานความรักรุนแรงมาก มาแรงจริงๆโอ้โห Empress สุดยอดไพ่ตัวแม่ของไพ่ยิปซีออกมาแล้ว The Empress เขามองคุณดีมากเขาชื่นชมคุณมากไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับนะในความเป็น Empress ไพ่จักรพรรดินีไพ่ตัวแม่ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดในความเป็นพลังงานรวมทำนายรวมไปเลยได้ว่า คุณเป็นคนที่ดูดีมากในสายตาเขาเขาเคารพยกย่องเทิดทูนคุณมากไม่ได้กล่าวเกินจริงไม่ได้อวยกันโอเวอร์ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่า Empress คือบุคคลระดับสูงอะในสายตาเขาอะนะคุณเป็นคนที่เขาเทิดทูนเขาชื่นชมเขายกย่องมากคุณอาจจะถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกอันนั้นคุณคือคุณมองตัวเองแต่ถ้าคนอื่นเขามองมาคนอื่นเขามองว่าคุณดูดีมากๆและเป็นไปได้ด้วยนะใบนี้คุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์ไม่ใช่แค่คนน่ารักที่จะมาบอกรักคุณคุณอาจจะมีคนแอบชอบมากกว่าหนึ่งคนมากกว่า สองสาม คนขึ้นไปเป็นไปได้ด้วยใบนี้ถ้าคุณผู้หญิงเสี่ยงทายได้คุณจะมีได้รับการยกระดับฐานะทางสังคมสูงขึ้นได้รับเกียรติได้รับการเชิดชูนะครับส่วนคุณผู้ชายถ้าหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้คุณเป็นมีดวงนารีอุปถัมภ์นะจะมีโชคดีจากการคบหาสุภาพสตรีนารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆให้ผู้หญิงเลี้ยงนานารีอุปถัมภ์คือเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีประมาณนี้เลยโอ้ไม่ธรรมดา มาดูกันต่อนะครับ คนน่ารักกำลังจะมาบอกรักคุณเออเร็วๆนี้ไหมเนี่ยเออ โอ้โหแปดถ้วย Eight of Cups ชัดเจนมากๆเลยว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยมีปัญหาส่วนตัวไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องใดก็แล้วแต่คุณบางคนกำลัง move on หรือ move on ได้แล้วอะไรแบบนี้การเสี่ยงทายแบบนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านแต่พอจะเป็นแนวทางชี้แนะเอาไว้ใช้ประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้ว่าถ้าคุณเคยมีปัญหาใดๆในชีวิต move on ออกมาได้แล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับโอเคไปกันต่อเลยนะ พลังงานดีงามวันนี้ มีสี่ไม้เท้าออกมาตอนแรกก็ชโยแล้วครับ ความเฉลิมฉลองมาแน่ๆ ความยินดีเกิดขึ้นแน่ๆ โอ้สี่ถ้วย Four of Cups ใบนี้ก็ต้องแบ่งคำทำนายออกเป็นสองหรือสามส่วน เอาส่วนแรกก่อน อย่างแรกคือคุณอาจจะเคยเจอความผิดหวังมามาก หรือเคยเจอปัญหามามากดังที่กล่าวไปในใบที่แล้วความแปดถ้วย ปัญหาในใดๆในอดีตที่คุณอาจจะ move on หรือกำลัง move on อยู่ก็แล้วแต่ทำให้คุณระมัดระวังตัวมากขึ้น นี่คือความหมายที่หนึ่งคุณระมัดระวังตัวมากขึ้น ความหมายที่สองถ้าคุณเกี่ยวข้องกับใครอยู่ช่วงเวลานี้คุณงอนกันอยู่หรือเปล่า เขางอนคุณคุณงอนเขาหรือต่างฝ่ายต่างงอนกันหรือเปล่า และความหมายที่สามช่วงเวลานี้คุณกำลังเลือกเฟ้นคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ มีหลายคนพยายามจะพิชิตใจคุณแต่ยังไม่ถูกใจคุณ คุณยังไม่พอใจอะไรแบบนี้เป็นไปได้ ใบนี้ออกมาทำนายได้โดยตรงเลยว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณไม่ต้องรีบในการคัดเลือกคนเข้ามาในชีวิตนะครับ ค่อยๆ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ใช้เวลาคัดกรองดูนิสัยใจคอ ดูผู้คนคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงเออใครมาดีใครมาไม่ดี ใครมาโปรโมชั่นแรงใครหมดโปรโมชั่นแล้วอะไรแบบนี้ ดูไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ คนที่กำลังคัดเลือกคู่ชีวิตคัดเลือกเพื่อน หรือแม้แต่คัดเลือกบริวารใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ส่วนคนที่ยังงอนกันอยู่ก็ลองเปิดใจให้กันนะ น่าจะดีกันได้ภายในเร็วๆนี้ ผมว่าคุณงอนกันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อสิ เออ แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ เออ คนน่ารักกำลังจะมาบอกรักคุณ เป็นคนใกล้ตัวคุณหรือเปล่านะ คนใกล้ตัวคุณเด็กดื้อรักนะเด็กดื้อ เด็กถือดาบ วันนี้มีทั้งเด็กดาบเด็กถ้วย จะทำนายเป็นสองคนก็ยังได้เลยนะคนหนึ่งนุ่มนวลอ่อนโยนละมุนละไมคนหนึ่งเด็กดื้ออีกคนหนึ่งแบบนี้ก็ได้ หรือจะตีความว่าเป็นคนคนเดียวกันที่มีสองบุคลิกก็ได้ เพราะคนเราบางทีอาจจะมีนิสัยใจคอที่หลากหลายในคนเดียวแบบนี้สามารถเป็นไปได้ อย่างไรก็แล้วแต่พลังงานวันนี้โดดเด่นที่คนอายุน้อยกว่าแน่นอน แล้วเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนใกล้ชิดคุณหรือไม่ ขอให้ไพ่บอกทีนะครับ เป็นคนที่ใกล้ชิดคุณหรือไม่ หรือเป็นคนทางไกลหรือเป็นคนใหม่ ไพ่บอกทีนะครับ อืมเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้ว แต่มีระยะห่างทางไกลกันพอสมควร ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ อ่า อาจจะรู้จักกันแต่มีความห่างกัน อาจจะอยู่กันคนละจังหวัดคนละเมืองหรือคนละประเทศเป็นไปได้ และเขามักจะคิดถึงคุณเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนะครับ การอยู่กับตัวเอง การนอนไม่หลับ การฝันถึงละเมอเพ้อหาอะไรแบบนี้นะ เราไม่ได้กล่าวเกินจริงความเดอะมูนนี่เขามักจะคิดถึงคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน หรือพลังงานกลับกันตัวคุณนั่นแหละที่คิดถึงเขาเวลากลางคืนเช่นกัน อ่ะ มาดูสิ เราจะได้เจอกันไหมเนี่ย เออ จะเป็นยังไงต่อไป คนน่ารักจะมาบอกรักคุณเร็วๆนี้เออห้าถ้วยเขาเหงาเออห้าถ้วยเขาเหงาหรือคุณนั่นแหละที่เหงาหรือต่างคนต่างเหงามันเป็นความหงอยชั่วคราวแบบที่เราต้องทำนายไปตามหน้าไพ่ว่ามาความหงอยเหงาช่วงนี้ถ้าเกิดขึ้นเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับไม่ว่าจะเป็นความหงอยเหงาที่เกิดจากปัญหาเก่าที่คุณกำลัง move on หรือ move on ได้แล้วก็แล้วแต่หรือเป็นปัญหาปัจจุบันหรือแม้แต่ไม่ได้มีปัญหาใดๆแต่ขออนุญาตทำนายว่าคุณอาจจะกังวลล่วงหน้าไปเองทำให้เกิดความรู้สึกหม่นหมองในใจไม่ต้องกังวลนะครับไพ่ห้าถ้วยชัดเจนตามหน้าไพ่มันมีสามถ้วยที่ล้มไปแล้วปัญหาที่แก้ไขอะไรไม่ได้หรือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วไปแล้วก็แล้วกันไปแต่ขอให้โฟกัสที่สองถ้วยที่ยังตั้งอยู่นะครับนะมองปัจจุบันนั่นแหละขออนุญาตแนะนำใบนี้คือการให้มองปัจจุบันแล้วจะดีเพียงแค่คุณหันกลับมามองปัจจุบันคุณจะมีความสุขมากขึ้นและอย่าลืมนะว่าสองถ้วยที่ตั้งอยู่นี่คือความหมายซ้อนกันของความเป็นสองถ้วยสองถ้วยคืออะไรรู้อยู่เนื้อคู่กัลยาณมิตรเออนะ อย่าจมกับอดีตมองปัจจุบันแล้วจะดีโอเคมาดูกันต่อนะครับ คนน่ารักกำลังจะมาบอกรักคุณเออจะมาในรูปแบบใดทักมาเลยไหมโทรหาเลยไหมหรือมาหาถึงบ้านเลยไหมเออ โอ้ ไพ่รู้ใจเรามากเพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำหกดาบข้ามน้ำข้ามทะเลการล่องเรือเกิดขึ้นตามหน้าไพ่ตามภาพตีความทำนายออกมาได้ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณถ้ามาได้นะถ้าไม่ติดปัญหาใดๆไม่ติดอุปสรรคใดๆไม่ติดธุระใดๆเขาอยากมาหาคุณเขาจะมาหาคุณหรืออย่างน้อยคือมีความอยากมาหาเกิดขึ้นแล้วกำลังวางแผนวางแผนจัดตารางเวลาแล้วว่าจะเดินทางได้เมื่อไหร่อะไรแบบนี้จะมาที่บ้านเลยไหมหรือจะนัดเจอที่ไหนอะไรแบบนี้ประมาณนี้หรือจะโทรมาก่อนจะทักมาก่อนมีการนัดแนะกันแน่นอนเอามาดูซิเขาจะทำยังไงต่อไป อืม คนนี้มาแน่ มีโอกาสที่จะมาบอกรักคุณต่อหน้าถ้าเขากล้ามากพอนะแต่ถ้ายังไม่กล้าก็อาจจะเป็นการแชทมาหรือโทรมาอะไรแบบนี้มีความเป็นไปได้สูงมากโอ้โหสามถ้วย Three of Cups ยินดีด้วยความเฉลิมฉลองเกิดขึ้นแน่นอนวันนี้เรามีทั้งสี่ไม้เท้าตั้งแต่ตอนแรกนะครับความยินดีเฉลิมฉลองตามด้วยสามถ้วยสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนในด้านความสัมพันธ์ตามหัวข้อนี้ที่ว่าคนน่ารักจะมาบอกรักคุณเป็นไปได้ว่าเขาจะบอกรักคุณสำเร็จและคุณกับเขามีโอกาสจะได้เปิดใจให้กันถ้าคนที่คบกันอยู่แล้วที่ว่าตอนแรกงอนๆกันอยู่ในบางท่านนะบางท่านที่งอนกันอยู่มีโอกาสคืนดีกันส่วนคนที่มีคู่แล้วถ้าได้ดูคลิปนี้ทำนายว่าคุณและคู่ของคุณครอบครัวของคุณจะมีความสุขความเจริญมีข่าวดีในครอบครัวเอารับไว้เลยมาดูกันต่อสิครับอืม น่ายินดีน่ายินดี คนน่ารักจะมาบอกรักคุณ จะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นต่อไปอย่างไรเมื่อไหร่เร็วๆนี้ไหม โอ้ราชินีดาบเร็วๆนี้คนคนนี้แม้จะมีพลังงานของความเป็นเด็กกว่าความอ่อนวัยขึ้นตอนแรกแต่เขาใจเขาเป็นราชินีดาบใจเขามุ่งมั่นตั้งใจมากที่จะมาสารภาพรักคุณมาบอกรักคุณเร็วๆนี้มีความเด็ดเดี่ยวในใจนะครับหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าเขาจะเข้าทางผู้ใหญ่เออจะเข้าทางผู้ใหญ่จะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เป็นไปได้ถ้าเขารู้จักผู้ใหญ่ฝั่งคุณถ้าพ่อแม่คุณหรือญาติผู้ใหญ่ฝั่งคุณรู้จักเขาหรือรู้จักซึ่งกันและกันเขาจะเข้าทางผู้ใหญ่อ่ะไม่ธรรมดาคนนี้ อยู่เป็น <laughs> เอ็นดูเอ็นดูเอามาขยายความกันหน่อยสิว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรต่อไปคนน่ารักจะมาบอกรักคุณเออ โอ้ justice เขาจะดำเนินทุกอย่างด้วยความถูกต้องคนคนนี้รับประกันได้จากพลังงานที่เสี่ยงทายนะว่าเขาจะใช้ความถูกต้องในการเข้าหาคุณจะไม่มีการมาทำรุ่มร่ามบ้าบ้าบอๆหรือมาใช้วิธีตุกติกทางลัดใดๆเรียกว่าเป็นคนจริงใจมากคนหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นการเข้าตามตรอกออกตามประตูแล้วดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ที่เขามีโอกาสจะเข้าทางผู้ใหญ่เป็นไปได้ว่าคนคนนี้ค่อนข้างอาจอาจจะมีความคิดนะไม่ถึงกับหัวโบราณแต่เรียกว่าเป็นคนที่ยึดวิถีดั้งเดิมอะไรแบบนี้ชอบความถูกต้องเป็นไปได้นะครับอ๋อแล้วคนราศีตุลก็เด่นนะ มาดูกันต่อสิเออ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป จะมีความโชคดีใดๆเพิ่มเติมหรือไม่โอ้โหสิบถ้วย สบายใจได้ละ Ten of Cups อย่างแรกเลย คนโสดมีโอกาสได้คู่ได้แฟนก็เร็วๆนี้แหละ คนน่ารักจะมาบอกรักคุณและมีโอกาสที่เขาจะทำสำเร็จมีโอกาสที่คุณจะรับรักมีโอกาสที่จะตอบรับความสัมพันธ์ตอบรับไมตรีซึ่งกันและกันคนโสดมีโอกาสได้แฟนคนมีแฟนมีโอกาสพูดคุยเรื่องการสู่ขอมั่นหมายแต่งงานส่วนคนมีคู่แล้วทำนายว่าคุณจะมีความสุขความเจริญครอบครัวสุขสันต์แน่นอนอ่ะ ขออีกสักใบส่งท้ายนะครับสรุปวันนี้นะ สรุปพลังงานวันนี้การเสี่ยงทายวันนี้ย้ำว่าการเสี่ยงทายไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกท่านนะครับขอให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปคนน่ารักจะมาบอกรักคุณขอพลังงานใบสรุปหนึ่งใบนะครับ โอ้โหสองถ้วยมาแล้วมาในที่สุดใบสรุปวันนี้สวยงามมากกราบสาธุขอรับด้วยคนสองถ้วยไพ่เนื้อคู่ดีกว่านี้ณเวลานี้สำหรับหัวข้อนี้วันนี้ไม่มีอีกแล้ววันนี้มีทั้งสิบถ้วยไพ่ครอบครัวสุขสันต์และสองถ้วยไพ่เนื้อคู่ คนน่ารักมีโอกาสเป็นเนื้อคู่ของคุณย้ำว่าเป็นการเสี่ยงทายไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะแต่นำไปใช้ประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้ถ้าคุณรักใครชอบใครอยู่คุณลองเล็งๆเขาดูเออหาทางลองคุยกันพูดพบปะพูดคุยอะไรแบบนี้คุณชอบใครคุณมีโอกาสสมหวังถ้าใครมาชอบคุณก็มีโอกาสสมหวัง ดีไม่ดีคนที่คุณเล็งอยู่คนน่ารักที่คุณเล็งอยู่ กับคุณกับเขามีใจตรงกันนะสองถ้วยดวงเนื้อคู่ชัดเจนขนาดนี้ที่เหลือจะสานต่อกันอย่างไรแล้วแต่การปฏิบัติจริงดูดวงดูอย่างไม่งมงายดูเป็นแนวทางดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วคุณจะสมหวังนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ